วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ทำนายนิสัยคนดังจากวันเดือนปีเกิดถึงคิวของผู้ที่เกิด ต้องบอกก่อนเลยว่าคนคนนี้เป็นคนนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองมาก คือต้องคอยให้คนคอยตามใจ จะนิสัยแบบงอแงอ่ะ คอยให้คนคอยตามใจตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนนิสัยที่อารมณ์ร้อน ฉุนเฉียวง่าย ขี้เบื่อ ไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากจำเจ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเขาจะชอบมีความเป็นองค์คุณหนูอ่ะ เป็นคุณหนูแบบว่าแนวแนวองค์ชายหรือองค์หญิงนิดนึงที่ต้องให้คนแบบคอยทำให้เขาพอใจตลอดเวลา อันนี้แล้วก็มีความเป็นนักเลงที่จะหมายถึงว่าเป็นคนทำอะไรแบบบุ่มบ่ามอ่ะ บุ่มบ่ามหามหามทำอะไรแบบเหมือนดูจะไม่มีการคิดหน้าคิดหลังอยากทำอะไรทำเลยอยากไปไหนไปเลยอะไรแบบนี้ คือคนคนนี้จะเป็นนิสัยแบบประเภทแบบ คือทำอะไรปุ๊บพุ่งเลย พุ่งเลยแบบเนี้ย พุ่งทำแบบคิดปุ๊บพุ่งเลยทำอะไรแบบพุ่งเลยแบบนี้เป็นต้น ก็นิสัยจะเตือนแรกเรื่องอย่างเดียวคือเขาเป็นคนที่ชอบให้ใครแบบคอยเอาใจเขาอะคอยปฏิบัติพัดวีถ้าจะเข้าหาคนแบบเนี้ยคือคุณคอยตามอะคอยตามใจ คอยตามใจอย่างเดียวเขาอยากทำอะไรไปตามเขาอย่างเงี้ยคุณจะเข้ากับคนคนนี้ได้ดีมาก ไปดูกันซิว่าเบื้องหลังของคนที่เกิดวันเดือนปีเกิดนี้ คนคนนี้ก็คือลีโดฮุนนั่นเอง ก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ของลีโดฮุนช่วยคอมเมนต์บอกข้างล่างนิดนึงว่านิสัยที่ผมบอกไปเนี่ยที่ผมพูดไปเยอะๆเนี่ยมันตรงกับนิสัยของลีโดฮุนหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วสำหรับคนที่เกิดวันเดือนปีเกิดนี้หรือว่ามีเพื่อนเกิดวันเดือนปีเกิดนี้ช่วยบอกทีซิว่านิสัยที่ผมพูดไปเนี่ยตรงกับตัวคุณหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกมาด้านล่างได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม คิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา หรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชม ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ